อ่ะสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเพจด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องโก๋ต๋องคนล่าฝันนะครับ นี่ให้ดูความแรงเจ้าฮีโน่นะครับ สายลั่น ดินเหนียวเต็มลำนะครับ งานขุดลอกอ่างเก็บน้ำนะครับ หล่อจัดนะพี่น้อง ฮีโน่หน้ายักษ์ สายลั่นนะครับ เอ้ย เอียงแกเล่นะ ยกได้ไหมลูกพี่ มาดูเขาจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงนะครับ เจอหลุมพรางนะครับ ใส่ดินเยอะนะครับ ดินเต็มลำเลยดินเปียกด้วย เรียบร้อยอ่ะแกจะยกได้ไหมเอียงนี่ ไปดูเขาจะแก้ไขสถานการณ์ยังไงนะครับ เอียงแค่แหล่เลย <laughs> สวัสดีครับ ยกได้ไหมนี่เอียงนี่ รอลากป่ะ ทำไงได้อ่ะเปิดข้างอ่ะ เจอเนินข้างหนึ่งนะ เพิ่งวิ่งวันนี้ เพิ่งวิ่งวันนี้
ครับเพิ่งวิ่งวันนี้ครับ
อ๋อ ทั้งหมดกี่คันสามคัน
ครับเดี๋ยว มาตามหลัง
อ๋อ
สองครับ
ได้กี่เที่ยวแล้วเนี่ย
เพิ่งได้ ห้าเที่ยวเองครับ
อืม น่วมไหมข้างล่างดินออกยากไหม
มันก็ ออกได้อยู่ครับ
พอได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูทั้งคู่นะครับ
ตามไปไม่
มาดูการแก้ไขสถานการณ์ครับ เพราะว่าดินมันเยอะนะครับแล้วก็มันเอียง พอมันเอียงทีนี้มันยกดัมไม่ได้นะครับโอกาสล้มสูงมากนะครับ เปิดฝาข้าง เปิดฝาข้างแล้วก็ยก ฝาข้างไม่ค่อยได้เปิดนะครับมันแน่นมากนะครับ นี่ครับไม่ใช่สบายๆเด้อ มีรถดำ ต้องใจรักนะก็ต้องใจสู้นะครับ ถ้าไม่สู้อยู่ไม่รอดแน่ เอาละช่วยกันเปิดฝาข้าง เอียงเยอะเลยนะ ครับบอกไม่กล้าเสี่ยงยกนะครับ ล้มมาไม่คุ้มนะ เปิดไม่ได้นะครับ เปิดไม่ได้ครับต้องช่วยกันดึง มาแล้ว เอ้ยก่อนเบรอนะครับ ดูน้ำเอียงเยอะเลยเลย งานต่อเพิ่มทรัพย์นะครับ พี่บอกว่ายกเลย น่าจะปั่นลมก่อนนะครับลมไม่พอ ใส่เกียร์ไม่เข้านะครับ ใส่เกียร์ฟางไม่เข้าเอ้า ดูความเอียงนะโอ้อันตรายมากด้วยพี่น้อง เฮ้ย เอียงเยอะเลยนะครับดู แรงจัด แล้วปัญหามันจะอยู่ตรงการปิดฝาข้างนี่แหละครับ เปิดไว้ยากแล้วปิดน่าจะยากกว่านะ มาดูวิธีการปิดนะครับ ว่ามันดินมันติดตรงไอ้บานพับเยอะนะครับ ทำให้ปิดยาก ปิดยากมากเลยเลย อ่ะเดี๋ยวมาตามต่อคลิปหน้านะครับให้เขาปิดฝาข้าง แป๊บหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ